นี่คือการสาธิต การ พันนะครับด้วยด้ายกู๊ดบอท วันนี้ผมจะพันสีเขียวนะครับ เป็นเขียวมะกอก แล้วก็ใช้ดินสีทอง ดูกันเลยนะครับ เมื่อเราวัด ระยะที่เราต้องการพันได้แล้ว เราก็ จับชิ้นงานด้วย เทปกาวไว้นะครับ แล้วก็ ค่อยวัดความแม่นยำจากไกด์ตัวที่ผ่านมา แล้วก็ลงมือเลยนะครับ ดูกันช้าๆนะครับ นี่แหละครับ ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็หมุนเรื่อยๆนะครับ หมุนเรื่อยๆ หมุนเพื่อล็อกด้ายที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จับไว้หน่อย ทีนี้ก็เริ่มตึงได้นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ วนสักสามรอบ ทีนี้ค่อยเพิ่ม ความแน่นในการพันนะครับ ทีนี้ ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม พันมาเรื่อยๆ จะได้ตัวที่ผ่านมา ชิ้นงานจะได้แน่นขึ้นนะครับ ได้จะเรียงตัวอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปเก่งมาก เราพันให้มันผ่านๆพอ พันได้สักพักนะครับทีนี้ ก็ถึงการตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปนะครับ ถึงขั้นตอนนี้ต้องใช้ผู้ช่วยครับผม เพราะว่ามือผมนั้นอย่างที่เห็นนะครับ หืม ยังอุตส่าห์บิ้วนะครับ ต้องยอมรับจริงๆ ขออนุญาตนะครับ ตัดครับผม อาจจะลำบากนิดนึง ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ ไม่มี stand-in พอตัดออกไปแล้วเราก็เริ่มกันเลยครับทีนี้ ดำเนินการต่อไป ปั๊บ นี่ สักสองสามรอบแล้วเราค่อยเกลี่ยนะครับ คร่าวๆไปกันต่อเลยครับ อ่ะ ยาวๆกันไปเลย ปึ๊บ ขาไกด์เนี่ยก่อนที่จะบิ้วนี่ ต้องเอาไป เจียนะครับ เจียเพื่อให้มันเรียบ ในตอนที่ ด้ายจะลงไปถึงในตำแหน่ง ปลายๆนะครับ เรียบเพื่อไม่ให้ด้ายนี่ลื่น เวลาด้ายลื่นนี้มันจะตกขอบนะครับ จะทำให้การเรียงตัวในช่วงสุดท้ายนี้ไม่สวยงาม ใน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 ไกด์ตัวนี้ที่เห็นนี้เจียเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดีๆจะเจียเป็น สากๆเพื่อให้ด้ายมันไม่เลื่อนตกขอบ อ่ะ นี่เราก็เน้นกันหน่อยนะครับ เพราะว่าในถึงตำแหน่งที่เจียกันละ มาเรื่อยๆนี่แหละครับ ไม่ต้องไปเกร็งมากนะครับ เดี๋ยวงานจะออกมาไม่ดี พันไป สักสองสามรอบค่อยจับนิดหน่อย นี่ไม่ใช้ตัวช่วยนะครับ มือเปล่าๆ มือเจ็บด้วยนะครับ พันมา พันมา มาเรื่อยๆ เรียบเรียงๆ สังเกตนะครับ ว่าผมจะเน้นช่วงนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าใกล้จะหมด ของไกด์แล้วนะครับ เน้นนิดนึง อ่าฮะ เน้นอีกนิดนึง ครับผมนะครับ ลูกก็ร้องแล้วครับช่วงนี้ ใจเย็นครับผม แล้วสักพัก อ่า โอเคครับ ถือว่าดี ไปต่อกันเลยนะครับ อีกสักหน่อย ดูรอยที่ผ่านมาว่า ความกว้างของตัวด้ายประมาณเท่าไหร่ ถึงจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่สำคัญ ผมจะใช้ ด้ายเศษที่เหลือนะครับ เป็นตัวกระตุก ตัวกระตุกเพื่อเก็บงานนะครับ อ่ะ ตัดมาสัก นิดนึง แล้วก็นี่นะครับ ดูนะครับ ดูดู ช่วงนี้สำคัญนะครับ ล็อกเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นตัวกระตุก ทางนี้ก็ ต่อด้วยดิ้นกันเลยนะครับ ดิ้นก็ลองไปกับดิ้นนะครับ อ่ะ ป๊าบเข้าให้ อ้าว ยาวกันเลย นี่ก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ เพื่องานจะได้ออกมาดี ต่ออีกสักหกรอบเจ็ดรอบประมาณนี้ครับ กำลังดี ดูนะครับท่านผู้ชม ลูกก็ร้องแล้วครับ อืม เครียดจริงๆ ช่วงนี้ เราก็กะเอาแล้วกันแล้วครับว่า โอเค ถึงช่วงนี้แล้วกัน ก็กดไว้เลยนะครับทีนี้ ปั๊บ ตัดเลยครับทีนี้ ตัดชึบเข้าให้ เสร็จก็มาเสียบรูที่ทำไว้ครับ เพื่อเอาไว้กระตุก เสียบแล้วนะครับ เสียบแล้วก็ จับไว้พอหลวมๆครับ ก็มาจับด้ายสองชิ้นที่เราทำไว้กระตุกนั่นเอง ดูนะครับ ดูดีๆนะครับปึ๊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 บโอ้โหลำบากจริงๆครับผม มือก็เจ็บลูกก็ร้องโอ้ยเกลียด นี่ไม่มีแรงดึงครับโอ้ นี่นะครับ กระตุกเลยครับโอ้ยไม่มีแรงครับ มือขวาใช้งานไม่ได้ครับ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อไปก็ เริ่มต้นด้วยดิ้นลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเริ่มต้นด้วยดิ้นแบบนี้ต่อไป แล้วก็เก็บได้ เหมือนที่เก็บเมื่อกี้ครับแล้วก็เป็นอันเสร็จ เอาเลยแล้วกันนะครับไม่สนใจลูกครับ แป๊บนึงครับ แค่นี้ก่อนแล้วกันครับลูกหลุมร้อง